ว่าไงครับอีฮงกีคิมโยจินอีเซรัน คุณอาจารย์ของเราครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรบกวนนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะเข้าสู่งานแถลงข่าวรบกวนนะครับว่าแฟนๆพรีมาดอนน่าที่น่ารักทุกคนครับ ห้ามใช้มือถือในการถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณนะฮะให้กับพี่สื่อมวลชนนะครับอ่ะตอนนี้อยากให้ทั้งห้าหนุ่มทักทายแฟนคลับของคุณหน่อยครับ
네, 자기소개 부탁드릴게요.
아, mic check ครับ 천천히 안 해도 돼요?อ่าสวัสดีครับอ่า승현ครับ
ว้าว
สวัสดีครับเจจิครับ สวัสดีครับมินัมครับ
สวัสดีครับ 홍기 ครับ
คิดถึงมากๆ สวัสดีครับ 정현 ครับ
เอาละครับเดี๋ยวอยากให้ FTISLAND นะครับนั่งคุยกันแบบสบายๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเก้าอี้ให้กับห้าตัวสองคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับมาเริ่มจากคำถามแรกคุยแบบสบายๆมันอยู่บ้านกันนะครับคำถามแรกนี่อยากให้ทุกคนช่วยกันตอบหน่อยแล้วกันนะฮะอยากให้เล่าประสบการณ์นะฮะในการเดินสายแสดงคอนเสิร์ตครับ
네, 자리에 먼저 앉으실 게요.
We Will ในประเทศอื่นบ้างก่อนที่จะมาเมืองไทยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างรวมถึงพรีมาดอนน่าในแต่ละประเทศน่ารักขนาดไหน
일단 일단 태국에 오시기 전에 다른 비빌 콘서트를 하셨잖아요. 그 나라별로 피드백이 어땠는지 그리고 나라별로 프리마돈나의 반응이 어땠는지 좀 설명해 주세요.
나라별로 굉장히 다 다르죠.
แต่ละประเทศก็มี feedback ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
되게 음 일단 기본적으로 그 나라마다 이제 또 아일랜드 스테이지가 있는 곳이 있고 그 나라상 안 되는 곳이 있어요. 그래서 뭐 네.
แต่ละประเทศนะครับ บางประเทศก็จะมีเอ่อเป็น stage ที่เรียกว่า Island Stage นะครับ แต่ว่าประเทศบางประเทศก็จะตั้ง Island Stage ไม่ได้ครับ
อ๋ออยากให้พูดถึงพรีมาดอนน่าเมืองไทยแต่ละคนเนี่ยหน้าตาน่ารักไหมครับ
네, 태국 프리마돈나는 어, 다 귀여우신지 말씀해 주시면.
사실 어, 저희가 그 뭐야 잊어버렸어요. 네, 잊어버려가지고 그걸 좀 내일 찾고자 합니다. 네.
คือจริงๆอะครับเขาลืมครับเขาลืมหน้าตาแฟนคลับทุกคนและคือเขาอยากเจอพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาอยากเจอแฟนคลับทุกคนที่คอนเสิร์ตด้วยนะครับ
อ่าสัญญาว่าจะไปไหม
ก็จะมาได้นะครับ
ทุกคนบอกเลยครับว่าจะไป
내일 꼭 가겠답니다.
네, 일 년 반 만에 왔으니까 꼭 내일 저희 잊지 않도록 좋은 인상 남겨달라고 좀.
เขาไม่ได้มาหนึ่งปีครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคนมาคอนเสิร์ตด้วยพรุ่งนี้นะครับ
อ่าไปไหมครับ โอ้ตอบได้ชื่นใจมากนะฮะคำถามต่อไปนะอยากถามนิดนึงครับว่าคอนเสิร์ตนะฮะ สองพันสิบห้า FTISLAND Live We Will in Bangkok คำว่า We Will นะถ้าเกิดแปลเป็นตรงตัวคือเราจะเราจะแต่อยากถามนะฮะสมาชิกของ FTISLAND ว่า We Will ในความหมายของแต่ละคนเนี่ยมีความหมายอะไรเราจะอะไรบ้าง
네, 다음 질문 갈게요. 어, 이번 콘서트가 We Will이잖아요. 예, We Will은 어, 우리가 뭘 하겠다라는 뜻인데 각자 어, 우리가 뭘 하겠다라는 그런 거 생각하신 적 있으세요?
저희요?
네.
아, 이게 사실은 We will이라고 표기는 돼 있지만 그래서 전체적으로 각자 저희에게 향해서 우리는 이, 여기 팬분들한테 향해서 서로 할 수 있는 걸 다 보여주자, 우리는 할 것이다 라는 뜻이거든요.
네.
그래서 이게 사실은 저희만 잘한다고 되는 게 아닙니다. 여기도 우리에게 뭘 할 것이다라는 의지가 있어야 됩니다.
คือจริงๆแล้วนะครับคำว่า We Will ไม่ได้หมายความว่าเอ่อ FTISLAND อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าแฟนคลับด้วยนะครับทุกคนเพราะพวกเราคือพวกเราทำอย่างเดียวไม่ได้นะครับ แฟนคลับต้องช่วยเราทำด้วย เราถึงจะสนุกสนานกันนะครับ
โอ้เดี๋ยวคุณคาบุญขยับใกล้ศิลปินผมนิดนึงครับทีมงานบอกผมตกไฟครับผมอาจจะตกงานด้วยนะครับถ้าคุณมางานนี้นะฮะอยากให้เล่าถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนิดนึงดีกว่าทุกคนได้ดูแล้ว Puppy น่ารักมากนะครับผมแล้วก็ซึ่งเมื่อปล่อยไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาดูภาพลักษณ์ของเพลงนี้น่ารักขึ้นนะแต่ว่าอยากถามที่มาของเพลงนี้ครับว่าแรงบันดาลใจมาจากไหนมาจากลูกน้อยลูกหมาตัวน้อยที่เลี้ยงไว้หรือเปล่า
네, 지난 팔월 말에 Puppy라는 신곡을 나왔잖아요. 예, 귀여워진 이미지 외에 어떤 이 노래는 어떤 노래고 그리고 이 노래를 만든 그 어디서 영감을 얻으셨는지 그거에 대해서 설명 좀 해주세요.
이게 굉장히 귀여워 보이지만 굉장히 세련된 노래입니다. 네.
จริงๆมันเพลงมันดูน่ารักนะครับ แต่ว่าเป็นเพลงที่แบบเทรนด์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ชอบไหมรักไหม
좋아하냐고요.
รักใคร
진짜로 이게 약간 좀 같이 놀고 같이 즐기기에 편한 노래지만 그 밴드 사운드만 들었을 때는 굉장히 세련되고 굉장히 어, 럭셔리한 노래예요.
จริงๆมันเป็นเพลงแบบถ้าฟังเพลงแล้วดูแบบสนุกสนานนะครับ แต่ว่าเป็นเพลงที่แบบเทรนด์ใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นเพลงที่หรูๆเลยนะครับ
อ่าใครที่ฟังเพลงนี้คุณจะแบบ
คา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 
พูดถึงเพลงนี้น่ารักมากนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครดู เอ็ม วี เนี่ยจะเห็นแจจินครับแต่งตัวเป็นน้องหมาดาเมเชียนทำไมบทนี้ต้องเป็นของแจจินครับ
그 뮤직비디오에 재진 씨가 그 달마시안으로 분장했잖아요. 예, 그 왜 하필 재진 씨인지.
그 분장을 한 게
왜 저 였 죠?
술, 술 먹 으면 개, 개가 된 다 고.
아, 그런 말 좀 하 지 마 요. 아, 씨. 아, 아,
술 먹으면 개가 된다고.
아, 아, 아,아, 굳 이 통 역을 예.
เขาบอกว่าตอนเมานะครับตอนเจจินเมาเขาจะเป็น
정확히 해주 세요.
아이.
หมา
อ๋อ
เขาก็เลยแต่งตัวเป็นดัลมาเชียนครับ
อ้าวแล้วเพื่อนๆคนอื่นอ่ะคิดว่าบทนี้มันเหมาะกับแจนจินไหมอ่ะ
다른 분들은 이게, 어, 이 역할이 재진 씨한테 어울리는지 물어보고 싶습니다.
네, 근데 일단 저희 팀에서 제일 일단 동안 외모를 가지고 있다 생각하고 딱 봤을 때 너무 그냥 귀여운데요. <laughs> 네, 되게 잘 어울 렸어요.
เอ่อเหมาะครับเพราะว่าเพราะว่าเจจินเนี่ยเป็นคนที่หน้าเด็กที่สุดในวงนะครับ แล้วก็มีหน้าตาน่ารักสุดเขาก็เลยเอ่อเลือกเจจินที่จะมาเป็นมาแต่งเป็นดัลมาเชียนครับ
อ๋อ อ่าพูดถึงเรื่องของหน้าเด็กนะครับทั้งหมดเนี่ยยืนรวมถึงคังฮุนก็หน้าเด็กนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่น่ามายืนตรงนี้เลย <laughs> รู้สึกแก่ที่สุดนะฮะอยากถามนิดนึงครับว่าสมมติว่าถ้าเกิดห้าหนุ่ม เอฟ ที Island นะครับเป็นป๊อปปี้หรือว่าเป็นน้องหมาของพรีมาดอนน่าของทุกคนจะต้องเป็นแบบว่าต้องต้องการการเลี้ยงดูแบบไหนครับป๊อปปี้ถึงจะไม่หนีหายไปเหมือนใน เอ็ม วี
만약에 에프티아일랜드 다섯 분이서 프리마돈나의 puppy가 된다면 어떻게 키워야지 뮤직비디오에서처럼 안 도망가는지.
프리, 이쪽 프리마 돈나의 puppy가 저희가 된다 고 요?
그러 니까 저 희 우리가 개예요?
예.
아.
เขาถามว่าพวกเราเป็น
สมมติ
puppy ของพรีมาดอนน่าเหรอ
สมมติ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 
만약에 그렇 다 면
저 희가 개가 되면은
저는 그냥 사람 하겠습니다.
เขาขอเป็นคนดีกว่านะครับ
อ่าถ้างั้นถามใหม่เลยสมมติว่าพรีมาดอนน่าเนี่ยอยากเป็นป๊อปปี้อยากเข้าอยู่ในบ้านของพวก เอฟ ที Island
그럼 반대로 프리마돈나가 에프티아일랜드의 puppy가 된다면
แล้วก็วง เอฟ ที Island เนี่ยทั้งหมดเลยสมาชิกทุกคนจะเลี้ยงดูพวกเขายังไงไม่ให้เขาหนีไป
프리마돈나를 어떻게 키울 건지, 그래야 프리마돈나가 안 도망가는지.
강하, 강하게 키워야죠. 강하게.
เขาบอกว่าจะแบบจะเลี้ยงแบบรุนแรงนะครับ
อ๋อในนี้มีใครชอบซาดิสไหมครับตบจูบตบจูบอ่ะ
강한 걸 좋아한다고 하는 분들이에요.
เออซาดิสซาดิส
강한
ใครซาดิสยกมือ
변 태들이라 고.
อ๋อครับผม อ่านะฮะพูดถึงในเรื่องของเพลงบ้างดีกว่านะฮะอยากให้ย้อนกลับไปนะฮะกับเพลงที่ไปร่วมงานนะครับกับทากะวันโอเคล็อกนะชื่อเพลงว่า Primavera นะครับว่า เอฟ ที Island เนี่ยไปร่วมงานได้อย่างไรอยากให้พูดถึงเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันหน่อย
그 어,
ใช่ครับ
예전에 그 원오케이락이랑 원오케이락 타카시랑 그 프리마베라라는 노래를 작, 작업하셨잖아요. 어떻게 같이 작업하게 됐는지 얘기 좀 해주세요.
아, 저 원래 친해가지고요. 예, 그래갖고 그때 또 우연히 연습실도 같은 데 쓰고 있어가지고 그냥 뭐 언젠가 한번 곡을 쓰자 이렇게 됐었는데, 예, 그러다가 쓰게 됐어요. 정말.
คือจริงๆนะครับ ตอนแรกเขาก็สนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พอดีบังเอิญตอนนั้นใช้ห้องซ้อมเดียวกัน แล้วก็มาคุยกันว่าเออเรามาทำเพลงกันเถอะ แล้วเขาก็ได้มีโอกาสทำเพลงกับทากะครับ
อ๋อกับวันอ่ากับวันโอเคร็อกนะฮะพูดถึงโฮกีนะฮะสนิทกับทากะนี่สนิทกันขนาดไหนสนิทมากี่ปีแล้วครับ
타카 씨랑 얼마나 친하시고 어, 몇 년 되셨는지.
저희가 일본의 오사카에서 서머소닉이라는 락 페스티벌을 나갔을 때 알게 되었고요. 거의 알고 지낸 지가 한 삼 년 넘었죠.
เขารู้จัก เขารู้จักมาสามปีแล้วนะครับรู้จักกันตั้งแต่ที่ตอนนั้นมันจะมีเอ่อเพลง
สามปี
Summer Rock Festival ที่ญี่ปุ่นนะครับก็สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อดีมากนะฮะพูดถึงนะฮะพวกผลงานเพลงพวกเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีแล้วนะฮะในการเป็นนักดนตรีอยากรู้ครับว่าพวกคุณเนี่ยเคยรับงานด้านไหนที่รู้สึกว่าท้าทายตัวเองมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการออกวาไรตี้การเข้าร่วมกับ comedy หรือการถ่ายแบบแต่ละคนเลยครับ
그 여태까지 활동하신 것 중에 그 가수로 활동하신 거 말고요. 어, 예능 출연이라든가 아니면은 뭐 코미디 프로그램에 나가든가 그런 것 모델이라든가 그런 것 중에 어떤 게 제일 힘들으셨는지. เอ่อบอกว่าเป็นวาไรการออกวาไรตี้นะครับจะเหนื่อยสุดนะครับ
저희는 그거 별로 안 좋아해요. 아이돌 육상 대회? 그걸 정말 싫어하기 때문에
อ๋อ
한 번 나가면 그다음부터 안 나갑니다.
มันจะมีโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเอ่อเอ่อการแข่งขันไอดอลนะครับกีฬาสีไอดอล
ครับ อ่า
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบมากเลยเพราะว่าออกไปครั้งหนึ่งแล้วเหนื่อยมากเขาก็เลยไม่ออกไปอีกแล้วครับ
อืมแต่แฟนๆชอบดูไหมครับ
약간 좀 저희 한테 불리한 게임이에요. 저희한테 굉장히 불리한 프로그램이에요. 왜냐면 저희는 어, 댄스 하시는 친구들이나 이런 것처럼 막 움, 움직이는 그런 팀이 아닙니다. 고, 공연할 때만 움직이고 저희 연습할 때 가만히 있는 친구들이기 때문에 네.
เป็นเป็นโปรแกรมที่เขาเสียเปรียบมากเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นไอดอลที่แบบเต้นไปเต้นมาเขาเป็นวงที่แบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงยืนอยู่เฉยๆนะครับ
วงร็อกอ่ะ อ่า
เขาก็เลยเสียเปรียบมากครับ
ครับผมไม่เสียเปรียบนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่ใช่แบบว่าเป็นพวกแบบวงเต้นๆอะไรอย่างนี้วงร็อกนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะอยากพูดถึงเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเพลงบ้างดีกว่า นอกจากพวกเขาเนี่ยอยู่ในวงการเพลงและสามารถโชว์เล่นคอนเสิร์ตได้ดีแล้ว อยากรู้ครับว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยทำเรื่องอื่นอะไรได้ดีที่สุดเช่นใครทำงานบ้านเก่งใครทำอาหารเก่งใครเก่งเรื่องของการแบบว่าทำอย่างอื่นบ้าง
네, 연예계 쪽 외, 연예계 쪽 외에서 외에 그 각각 멤버들은 어떤 일을 잘 하시는지 예를 들면 뭐 집안일이라든가 요리한다든가 아니면 뭐 맛집 찾기 뭐 이런 거 있잖아요.
คิดหนักเว้ยเฮ้ย
네, 저는 요리를 잘합니다.
เอ่อเขาชอบทำอาหารนะครับเขาทำอาหารเก่งนะครับ
네.
อ๋อ มีใครอยากจะไปทานไหมครับ
드시고 싶 은
똥 양 꿍!
เออแล้ว
안 될지 몰라요. 예, 똠양꿍은. 예.
ชอบทำอาหารนะครับ เคยทานอาหารไทยไหม
태국 요리 해보신 적 있으세요?
할게요. 네.
อ่าเขาจะทำครับ
อ่าเขาจะทำให้ดูใช่ไหมถ้าทำก็พวกเราก็อยากไปกินนะครับ
ครับเขาจะทำ
น่าจะใช้เวลาสามเดือนเลยแหละครับ
태국 팬들이 먹어보고 싶다네요.
แล้วในนี้ในนี้มีใครทำงานบ้านเก่งบ้างฮะ ถูบ้านทำความสะอาดบ้าน
집안 집안일 잘하시는 분은 안 계세요? 그 청소 이런 거?
뭐 청소를 예, 필요하면 하는 거고 굳이 그게 잘한 게 있나요?
재진 씨는 원래 좀 평소에 예, 더러운 걸 되게 좋아해요.
그
그래서 별로 잘 그렇게 관리 안 하는 스타일이라서
아, 스트레스 받는 다.
เจจิน
아.
เจจินเขาบอกว่าเออทำความสะอาดมันต้องไม่ต้องทำทุกวันนะครับแค่ทำตอนที่ต้องการทำ
อ๋อ ครับ
ทำตอนที่แบบจำเป็นต้องทำ
여러분은 멀 리 멀리 있어서 잘 모르시겠지만 이 재진 씨 옆으로 가면은 좀 냄새 나요.
แล้วฮง
예.
แล้วฮงกีก็บอกว่าเออแฟนคลับอาจจะไม่รู้นะครับถ้ามาใกล้ๆเจจินเนี่ยจะเหม็นนิดนึงนะครับ
지금 이거 공식 석상인 거죠?
เอ่ออันนี้เป็นเอ่อที่ทำกับทางอ่า
욕하면 안 되죠.
พูดคำหยาบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้เพราะว่าพวกเขาซาดิส
욕해도 된대요. 변태라서.
โอ้คิดหนักเลย คิดหนักเลย ผมชอบมากชาวร็อก จะทำความสะอาดเมื่อต่อว่าอยากทำโคตรอยากเห็นบ้านเลยอะ
집을 꼭 보고 싶다네요, 한번.
아니 재진 씨 집 정말 깨끗해요. 근데 사실 진짜로.
แต่ว่าบ้านเจจินนี่สะอาดมากๆเลยนะครับ
อ่ามีโอกาสก็อยากจะไปดูนะฮะ
아 진짜 깨 끗. 예.
ถามว่าตอนนี้เป็นเวลา แปด ปีแล้วครับที่ เอฟ ที Island นะฮะอยู่ในวงการเพลงนะครับ พูดถึงในการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ตั้งแต่เริ่มต้นถึงวันนี้คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองในด้านใดบ้างในเรื่องของการทำงานเพลงครับ
에프티 아일랜드가 지금 활동한 지 팔 년이라는 시간이 있었잖아요. 팔 년이라는 시간 동안 본인이 어떻게 바, 변했는지 어떤 변화가 있었는지 그걸 좀 설명해 주세요.
저는 좀 돼지가 된 것 같아요.
เขาบอกว่าเขาเหมือนเป็นหมูขึ้นนะครับ
เป็นกลุ่มขึ้น มีความเหนียวแน่นนะซีกันมากขึ้นนะฮะ ถ้าอยากย้อนมองย้อนเวลากลับไปได้ เอ๊ะผมจะพูดเกาหลีทำไมวะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะฮะ อยากจะกลับไปแก้ไขเรื่องอะไรบ้างในแต่ละคนครับ
만약 과거로 돌아갈 수 있다면은 과거로 언제로 돌아가서 어떤 거를 고치고 싶은지 어떤 거를 다시 하고 싶은지.
지금이 좋은데? 네.
เขาชอบตอนนี้อะครับ
ชอบตอนนี้อ๋อผมชอบนะศิลปินที่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะฮะ
ครับชอบตอนนี้
저는 재계약할 때 시즌으로 다시 돌아가고 싶습니다.
저도요, 저도요.
เขาสองคนนี้เขาบอกว่าอยากกลับไปตอนเซ็นสัญญากับบริษัท
Why, why, why? I love 에프엔씨. No, no, no. Why?
เออทางคุณทางคุณ บอกทีมงานสตาร์ทรถให้เราด้วย เราว่าเราสองคนอยู่ในจุดที่เสี่ยงว่ะ
아니, 지금도 굉장히 좋은데 약간 조금 어, 저희가 이제 원래 재계약을 하게 되면 더 좋은 조건을 막 이렇게 여러 개 얘기할 수 있는 그런 조절하는 시간인데 저희가 그걸 못했어요.
คือจริงๆตอนนี้เขาก็ชอบนะครับแต่ว่าตอนทำสัญญาใหม่อะครับเขาอาจจะพูดเงื่อนไขของเขาที่เขาอยากจะได้อะครับแต่เขาแบบตอนทำสัญญาใหม่เขาไม่ได้พูดในส่วนนี้อะครับเขาก็เลยเสียดาย
ครับ พูดช้าไปหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวให้เวลาเป็นการตัดสินแล้วกันจะพูดแทนทำไมวะ โคตรเสี่ยงเลยเรื่องเนี้ยอ่ะพูดถึงครับพวกเขานะตอนนี้ครับในการเป็นศิลปินเนี่ยถือว่าทำได้ดีและดีมากนะฮะพูดถึงความใฝ่ฝันในวันข้างหน้าครับ อยากพัฒนาตนเองไปด้านไหน หรือว่าอยากยกระดับวงตัวเอง FTISLAND ให้สู่สากลมากขึ้นครับ
어, 지금 일단 꿈을 이루신 것 같은데 다들 앞으로의 뭐 더 꾸고 있는 꿈이 있나요? 어떤 꿈이 있으신지?
어 그냥 어 자기 그냥 삶을 만족하는 삶.
อยากเป็นคนที่แบบว่าพอใจในสิ่งที่มีอยู่อะครับ
예.
โอ้โอ้นะฮะอ้าวตอนนี้ครับอยากถามนะฮะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับ อยากจะให้แบบเตือนกันหน่อยแล้วกันว่าอยากจะให้ทุกคนแต่ละคนเนี่ยมีการปรับหรือเปลี่ยนอะไรบ้าง เช่นการลดลดความอ้วน ลดการนอนดึกนะฮะลดความใจร้อนอะไรเงี้ยมีใครอยากจะเตือนกันบ้างครับ
어, 지금 뭐 다른 멤버분들한테 혹시 바람이 있나요? 예를 들면 뭐 몸무게 좀 줄여라, 아니면 뭐 늦잠 좀 자지 말라, 아니면 뭐 다혈질 그런 것 좀 줄여라.
그뭐 홍기 씨하고 미- 민환 씨가 또
아, 저 좀 빠졌습니다.
아, 그 알았어요.
저 예.
좀 다이어트를 하고 있는데 예, 좋은 성과가 나오길. 예, 다이 어 트 다 이 어 트 다 이 어트.
저 좀 빠 져 보이 지 않 습니 까 오 늘? 조 금 빠져 보이지 않습니 까?
คือ ฮงกีกับ
저 좀 빠졌어요. 네.
สองคนนี้ครับเขากำลังเอ่ออยู่ในไดเอทนะครับลดความอ้วนอยู่เขาก็อยากให้สองคนนี้แบบประสบความสำเร็จนะครับ
진짜? 진짜?
และคนที่พูดเนี่ยไม่ได้ดูตัวเองเลย สวยค่ะ ล้อเล่นนะครับผมอ่ะพูดถึงนะแต่ละคนก็จะมีจุดมุ่งหมายที่ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้นะฮะสิ่งที่พรีมาดอนน่าชาวไทยก็เห็นคือพวกคุณรักมากรักกันมากแล้วก็ขยันในการทำเพลงมากมีอะไรบ้างไหมที่คุณอยากจะเมาส์กันเองโดยที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนครับ
그 지금 팬들이나 뭐 외부인들이 보면은 FTISLAND는 서로 되게 뭐 우정이 깊고 끈끈하고 그러잖아요. 그, 아, 어, 그거 말고 뭐 서로에 대한 비밀이라든가 서로 있을 때만 하는 얘기라든가
여자요.
어, ถ้าเขาอยู่กันเองนะครับเขาจะพูดเรื่องผู้หญิงครับ
재진 씨가 그렇게 여자 얘기를 많이 해요.
ส่วนเอ่อเจจินนะครับเขาจะพูดเยอะมาก
แล้วคนอื่นล่ะคนอื่นล่ะคนอื่นล่ะมีอีกไหม
다른 분들은 또 없으세요?
예, 뭐, 뭐 그런 얘기나 아니면 뭐 최근에 있었던 재밌는 일, 일이나 오랜만에 이렇게 모이면 그런 얘기나 아니면 뭐 거의 뭐 한 제가 봤을 때 남자들끼리 모이잖아요? 저희뿐만 아니라 한 구십구 점 구구 퍼센트는 거의 다 그런 쪽 얘기 아닐까.
คือส่วนใหญ่นะครับคือถ้าเขาเจอกันนะครับเขาก็จะคุยเรื่องที่แบบเคยเอ่อเรื่องที่เขาเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมาเจอกันนะครับแล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าผู้ชายเจอกันนะครับ
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะพูดเรื่องแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยครับ
여러분도 친구들 만나면 다 남자 얘기하잖아요.
เออแฟนๆก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับถ้าเจอเพื่อนกันก็คุยเรื่องผู้ชายใช่ไหมครับ
Me too me too me too
그죠?
me too เออ
우리는 어쩔 수 없는 사람들이에요.
ว่าเราก็อย่างเงี้ยครับเราก็คนคนเหมือนกันนะครับ
อ้าวชอบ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 อ่ะมาพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงดีกว่านะรู้สึกว่าจุนฮุนนะครับกับฮงกีเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองไทยบ่อยนะฮะอยากรู้ว่าคนอื่นเนี่ยแจจินมินทวาหรือว่าซึงฮยอนเนี่ยมีแผนจะมาเที่ยวเมืองไทยไหมถ้ามีแผนจะมาเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษ
종훈 씨랑 홍기 씨는 태국에 몇 번 놀러 오셨었잖아요. 근데 재진 씨랑 민환 씨랑 승현 씨는 태국에 놀러 오실 계획이 있으세요? 어, 오, 계획이 있으시면 어디 가고 싶으신지.
어, 옛날에 한번 그 파타야를 갔었는데 거기서 또 배를 타고 한 시간인가를 들어가면 사람이 없는 그 이쁜 해변이 나온대요. 그래서 거기를 나중에 꼭 사랑하는 사람과 가 야 되 지 않을 까.
아, 지 금 그 분, 지 금 그분이요?
누구예요?
그 사람?
몰라요?
아, 몰라요.
네.
แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนเขาเคยไปพัทยานะครับแล้วเขาได้ยินมาว่าถ้านั่งเรือเข้าไปในเกาะอะครับมันจะมีเกาะที่แบบไม่ค่อยมีคนแล้วก็สวยมากเขาอยากไปกับคนที่เขารักนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับฮงกีฮงกีเขาบอกว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนั้นเหรอ
อุ้ยตายแล้วเชื่อเลยว่าถ้าเกิดคุณมาเนี่ยความเป็นส่วนตัวไม่มีหรอก
개인적인 뭐 그런 건 없을 거예요. 다 폭로가 된다고 여기.
แล้วแล้วถามนิดนึงสิถ้าไปเกาะที่ไม่มีคนอ่ะไปทำอะไร
그 사람들 별로 없는 섬에 가보시고 싶다 했잖아요. 그럼 가서 뭐 하실 거냐고.
뭐 그건 상상에 맡기겠다고.
ก็ให้แฟนๆคิดเองนะครับว่าจะทำอะไร
เนาะใช่ปะว่ายน้ำสิลูกทะเลพูดถึงของกีดีกว่านะเป็นคนที่เปลี่ยนสีผมบ่อยมากถามเลยดีกว่าเปลี่ยนสีบ่อยมีสีอะไรบ้างที่ยังไม่เคยทำ
홍기 씨는 염색을 아주 자주 하잖아요.
예.
아직 못 해본 색깔이 있나요?
없습니다.
ไม่มีครับเขาทำทุกสีแล้ว
ไม่มี
อ่า
단 한 개도 없습니다.
ไม่มีสักอันเลยครับ
ครับแล้วสีต่อไปเป็นสีอะไรครับ
다음에는
다음에는 제가 어, 무지개.
아,
네, 무지개.
เป็นสีสายรุ้งนะครับต่อไป
아, 아. 그, 그 머리하러 미용실에 가면 그, 그 염색할 수 있는 그 가짜 머리로 된 그 색깔들 돼 있는 그거 있잖아요. 책 같은 거. 거기에 나와 있는 색깔 대부분 다 했습니다.
คือถ้าไปร้านตัดผมอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเอ่อเล่มที่โชว์สีให้ดูใช่ไหมครับ
ครับ
คือในนั้นนะครับเขาทำเกือบทุกสีแล้วครับ
어.
อ๋อแนะนำแดงเขียวม่วงเหลืองทุกสีเลยบนหัวได้ไหม
무지개 색깔로 한번 해보시라고.
그거는 이제
근데 저, 저는 근데 어, 반대로 홍기 씨가 아까 뭐 검정색을 다시 보고 싶어요. 네.
เอ่อแต่จงฮุนนะครับเขาอยากเห็นฮงกีผมสีดำกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
아, 검정색 안 한 지 오래 됐 죠.
อ่าวันพรุ่งนี้ฮะจะมีคอนเสิร์ตนะครับของ เอฟ ที sorry sorry
저 내일 홍기 씨가 검정 머리로 하고 공연을 할 수 있도록. 네.
아, 내일 검정머리 하라고 내일?
เขาอยาก อยากให้ฮงกีทำผมสีดำแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะครับ
네,저 헤어팀 염색약 준비되어 있죠?
อ่าทำสีอะไรมาพูดถึงวันพรุ่งนี้นิดนึงนะฮะพรุ่งนี้จะมีคอนเสิร์ตนะครับ FTISLAND นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยอยากถามเหลือเกินว่าเราเนี่ยเป็นศิลปินเรามีเพลงอะไรที่จะขอบคุณพรีมาดอนชาวไทยครับ
그 내일 이제 콘서트 있으시잖아요.
ลืมไปคำนึง
프리마돈나한테 태국 프리마돈나한테 감사의 말씀 대신에 어떤 노래를 선물하고 싶으신지.
뭔 소리예요?
가수로서 <laughs> 가수로서 이제 태국 태국 프리마돈나한테 감사의 말씀 대신해서 어떤 노래를 불러주고 싶으신지.
아, 내일 신곡 Puppy 하겠습니다.네.
พรุ่งนี้จะเล่นเพลงใหม่นะครับ เพลง Puppy นะครับ
อ้าววันนี้ได้ชมแน่นอนนะครับสุดท้ายคำถามสุดท้ายครับพรุ่งนี้แฟนคลับครับพรีมาดอนน่าชาวไทยจะต้องเตรียมตัวไงบ้างครับกับการไปดูคอนเสิร์ตของ FTISLAND ในวันพรุ่งนี้ครับ
내일 이제 프리마돈나가 콘서트 보러 올 건데 프리마돈나는 어떤 준비를 해서 가야 될까요?
어, 만약에 내가 진짜 내일 검정색 머리를 하면 뭐 해줄 거예요?
ถ้าฮงกีเขาทำผมสีดำจริงๆอะครับพรีมาดอนน่าจะทำอะไรให้เขา
되게 지 금 태국 날씨가 덥잖아요. 날씨가 더우니까 다 비키니.
อ๋อคือเมืองไทยร้อนตอนนี้ร้อนมากใช่ไหมครับ เราก็อยากให้ทุกคนใส่บิกินี่นะครับ
어, 감사합니다. ขอบคุณครับ 네.
ขอบคุณครับ
แฟนๆแฟนๆบอกว่าถ้าเกิดให้พรีมาดอนน่าชาวไทยทำ เอฟ ที ทำด้วยนะคะ
그러면 에프티아일랜드도 같이 입자는데요. 프리마돈나
비키니를요?
저도 내일 객석에 있을 예정입니다.
พรุ่งนี้เขาก็จะอยู่เอ่อที่คนดูนะครับ
네.
เขาจะไม่อยู่บน stage นะครับ
อ่าโอเคนะฮะตอนนี้ก็เราได้รู้นะครับว่าเขารู้สึกไงบ้างมีความผูกพันกับพรีมาดอนน่าเมืองไทยยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเชิญให้พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะถ่ายรูปกับศิลปินนะฮะเดี๋ยวให้ศิลปินของเรานะฮะยืนด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมี stage เก็บโต๊ะนะครับ
내 일은 저희 사진 찍을게요. 네. 사진 같이 찍.
ถ่ายรูปโปรโมทหน่อยนะฮะใครไม่เกี่ยวออกไปครับใครไม่เกี่ยวออกไปครับกูด้วยครับผมกูก็ไม่เกี่ยวครับ แล้วก็ถอยหลังนิดนึง
뒤 로 뒤로 좀만 움직이실게요.
เดี๋ยวให้ stage เก็บโต๊ะนิดนึงฮะ
뒤로 조금만 이동하실게요.
พอไหมครับพอไหมครับโอเคหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
한 발 자국만 앞으로 나갈게요.
yeah ตรงเส้นชิดๆกันหน่อยนะ
이줄 맞춰주세요, 이줄.
음.
좀 붙어주세요, 서로.
ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนเหมือนลุงกับหลานคุยกันเลยนะครับละเริงละเริงละเริงหน่อยละเริงหน่อย
재 밌게 웃어주세요, 이렇게.
แฟนคลับส่งเสียงหน่อยหิวหน่อยมีความสุขหน่อยนะครับขอช็อตสวัสดีหนึ่งช็อตแล้วกันครับ
어, 태국 사와디캅 한번 해주세요.
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้สามสิบวิ
삼십.
แล้วก็เป็นสวัสดีด้านซ้ายหนึ่งที
왼쪽에 사와디캅 한번 하실게요. 손도 같이 올려주세요.
สวัสดีด้านขวาหน่อย
네, 오른쪽도 한번 할게요.
ช็อตสุดท้ายครับอยากทำอะไรให้แฟนคลับรับใจทำเลย
네, 마지막으로 아무 포즈나 취해주세요. 마지막으로 아무 포즈나 취해주세요. 아무 포즈나 해주세요.
Ready go ปรบมือให้กับหนุ่มๆของเราด้วยกับ เอฟ ที Island ขอบคุณคร
감사합니다. 수고하 셨습 니다.
ับ เราต้องเชิญศิลปินนะครับไปพักผ่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคังฮุนด้วยครับปรบมือให้กับคังฮุนด้วยแหมสายตาไม่มองบนเวทีเลยนะครับอ่ะ